โยมแม่อยากจะพูดถึงพ่อ พ่อของเรา เราก็หลับตาเห็นพ่อของเราในชาตินี้ Of course, then we can visualize our father in this present life. But our lives have been born again and again for so many births. So while we are thinking of our father in this present life, we also have to remember our fathers in the previous <clears throat> so many lives that we have been born and reborn again and again. อยากให้นึกถึงพ่อในชาติที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ เราไม่ได้มีพ่อเฉพาะในชาตินี้ เมื่อนึกถึงพ่อในชาตินี้ นึกถึงคุณสมบัติของพ่อที่เราภูมิใจ Think of the quality of your father now in this present life that you are actually happy. When you remember this quality of your father, you can tell people with a smile. นึกได้ไหม When you can remember the quality that makes you smile, the mind is full of kusala. ใจของเราเมื่อนึกถึงคุณสมบัติของพ่อที่เราภาคภูมิใจที่ทำให้เรายิ้ม ใจนั้นเป็นใจที่เป็นกุศล สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ไหม Can you feel it? Then you remember, visualize the time when your father was very bad to you. You remember that incident and you feel so sad. And when you feel so sad, actually you are experiencing the mind which is unwholesome. นึกถึงเหตุการณ์ที่พ่อดุเรา พ่อตีเรา หรือพ่อทำรุนแรงกับเรา เราเสียใจ ตอนที่เราเสียใจ ขณะนี้เมื่อนึกถึงเหตุการณ์นั้นที่เราเสียใจ ใจเราเป็นยังไงห่อเหี่ยว ใจเรากำลังสัมผัสกับอกุศลนะคะ ใจเรากำลังสัมผัสกับอกุศล ในการที่เราเรียนรู้ที่เราจะอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล จึงให้เราเห็นภาพของความดี ที่เราเรียนรู้จากพ่อเรา เห็นภาพของความดีที่เราเรียนรู้จากแม่ของเรา Think of that quality from your father, from your mother, that actually make you smile. You feel happy. You feel happy. Thinking about that, you can relive it again. Relive the experience, and you are full of kusala. Your mind is full of wholesome thought.
It is this way that we can increase in our practice to always fill ourselves with wholesome mind. จำเรื่องวัวได้ไหมวัวดำวัวขาวจำได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหมวัวดำวัวขาวจำได้ไหมหรือหลับไปแล้ววัวดำวัวขาวจำได้ไหม หมู่แม่พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ จำได้หรือเปล่าวัวดำวัวขาว จำไม่ได้มันควรจะพูดต่อไหมเนี่ยแค้นใจมากเลยเพิ่งพูดไปสองวันเนี่ยณขณะจิตที่เรากำลังจะดับ เราไม่รู้ว่าจิตที่จะนำเราไปสู่ อนาคตเป็นจิตที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล จิตที่เป็นอกุศล สมมุติว่าเป็นวัวดำ จิตที่เป็นกุศลสมมุติว่าเป็นวัวขาวอันนี้พูดจากพระไตรปิฎกนะไม่ได้พูดเอง วัวดำวัวขาวเนี่ยเราเลี้ยงอยู่ในทุ่งมีประตูมีรั้วกั้น และมีประตูประตูเนี่ย มันถูกเปิดออกจากข้างนอก เราไม่รู้ เราไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้ว่าเมื่อใดประตูจะเปิดออก แต่เมื่อประตูเปิดออกวัวมันแออัดและเยียดอยู่ตรงประตูเป็นวัวดำหลุดออกไป วัวดำก็คืออกุศล อกุศลจิตก็นำเราไปสู่ภพภูมิที่เป็นทุคติภพ ทุคติภพ I talk about the white cows and, and black cows again. You recall that already. เพราะเราไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้ว่าเมื่อใดที่ประตูจะเปิดออกเราจึงไม่สามารถจะจัดวางวัวขาวให้อยู่ตรงประตูได้ หลวงแม่ก็แนะนำว่าสิ่งที่เราจะทำได้ขณะนี้ก็คือ สร้างวัวขาวเพิ่มขึ้นใส่จำนวนวัวขาวเข้าไปให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่ง เดิมมันมีวัวขาวห้าสิบตัววัวดำห้าสิบตัวกึ่งกึ่งกันกึ่งกึ่งกันกุศลกับอกุศลนี่มันกึ่งกึ่งกันตอนนี้เราใส่วัวขาวเข้าไปอีกเก้าร้อยตัวตกลงเรามีวัวขาวเก้าร้อยห้าสิบตัวกับวัวดำห้าสิบตัวโอกาสที่วัวขาวจะหลุดออกไปจึงมีสูงมากขึ้น หลวงแม่จึงบอกว่าให้ลูกกลับมาสู่การสร้างกุศลให้เพิ่มพูนในแต่ละวัน เมื่อกี้นี้ให้เทคนิคไปอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมให้นึกถึง พ่อแม่ให้นึกถึงคุณสมบัติของพ่อที่ทำให้เรายิ้มคุณสมบัติของพ่อที่ทำให้เรายิ้มนั้นคือการสร้างกุศลจิตในใจของเรา เรานึกถึงความดีบ่อยๆเกาะเกี่ยวอยู่กับความดีบ่อยๆนึกถึงพ่ออยากจะทำอะไรให้พ่อทำในสิ่งที่ดีๆพ่อเราเป็นคนยังไงมีคุณสมบัติยังไงที่ชาวบ้านก็ยังนึกถึงพ่อได้ นะคะนึกถึงคุณสมบัตินั้น ใจของเราน้อมผูกพันอยู่ในคุณสมบัตินั้นทำใจให้เป็นกุศลนำกุศลจิตนี้ไปสู่วาจาที่เป็นกุศลนำกุศลจิตนี้ไปสู่ กายกรรมที่เป็นกุศล เราก็จะสร้างและเพิ่มพูนกุศลมากขึ้นเป็นเทคนิควิธีที่เราจะเพิ่มพูน บัวขาวในใจของเราให้ทวีจำนวนมากขึ้น ค่ะ จำได้ไหม จำได้ไหมประเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนหลวงแม่จะให้พูดนะเนี่ยวัวดำวัวขาวเนี่ยพูดได้ไหม ทำไมถึงมาสนใจ วาระจิตที่เรากำลังจะดับออกจากร่างเพราะวาระจิตนั้นเป็นวาระจิตที่เราไม่สามารถจะกำหนดได้ จำเรื่องราวของพระอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์สอนวิปัสสนาได้ใช่ไหม จำได้ไหมลืมอีกแล้วจำได้หรือเปล่า ไปไหนนะหลวงแม่พูดว่ามันไปไหนเพิ่งพูดไปสองวันเนี้ย ตายละวา ตายละวาจะสอนต่อดีไม่ดีจำได้ไหมอาจารย์ที่ที่สอนวิปัสสนานะที่เป็นอาจารย์เก่งวิปัสสนานะแต่ว่าจิตไปติดอยู่ที่ไหนไปติดอยู่ที่จีวรจีวรผืนใหม่ที่เขาเพิ่งถวายมาเนี่ยจำได้หรือยัง จำได้หรือยังเออ น่าสงสารธรรมนันทา สงสารที่สุดเลย สอนมาเท่าไหร่เท่าไหร่ลูกศิษย์มันก็หน้า หน้า ลูกตาเป็นปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งนี่ตายยัง ตายแล้วปลาทูนึ่งนี่ตายแล้ว อืม เราจึงจะต้องมีความเพียรแม้ว่าเราปฏิบัติจิตมาดีถึงขนาดเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนานะแต่ไอ้วาระจิตตอนที่ขณะจะดับจิตเนี่ยมันแวบไปมีอกุศลหรือกุศล อกุศลเป็นกิเลสความอยากในผ้าผืนนั้นน่ะ เกิดความยึดติดในผ้าผืนนั้นน่ะ ตายปั๊บเลยไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นเลนไปเกิดเป็นตัวเลนนะลูกตัวเลนอยู่ในผ้าน่ะอยู่ในผ้าจีวร นี่ไม่ได้พูดเองนะไปอ่านในพระไตรปิฎกนะพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้ นะคะเพราะฉะนั้น การที่จะ ระวังให้วาระจิตสุดท้ายไปในทาง สุคติภพบางครั้งเหนือความ เหนือการบังคับของเรา เหนือการบังคับของเราไม่รู้จริงๆนะเราไม่รู้จริงๆว่าเมื่อโอกาสนั้นมาถึงเนี่ยนะคะ <coughs> เราจะมีสติเกาะเกี่ยวอยู่กับกุศลหรือ บังเอิญหลุดไปกับอกุศล จึงต้องทำกุศล ให้เต็มให้เต็มไม่ว่าหลุดไปมีสติหรือไม่ไม่หลุดไปอย่างไม่มีสติขอให้เราได้มีกุศลนั้นเป็นตัวนำเราไปนะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกุศลที่ดร.กาญจนาระลึกถึงทำให้ จริงๆแล้วเราทำให้พ่อใช่ไหมตั้งใจที่จะอุทิศส่วนกุศลนี้ให้พ่อใช่ไหมแต่จริงๆแล้วใครได้ เราได้ เราได้นะคะเขาบอกว่ากุศลที่อุทิศไปให้ผู้ตายเนี่ยเจ็ดส่วน เราได้หกส่วน เราได้หกส่วนผู้ตายถ้าได้ ถ้าได้นะอาจจะได้สักหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นในเมื่อรู้ว่าการอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตายจะถึงหรือจะไม่ถึง ยังมีเงื่อนไขเพราะถ้าหากว่าผู้ตายอยู่หลังเขาไกลมากรับไปรษณีย์ไปรษณีย์ไปส่งไม่ถึง พูดอย่างนี้เห็นภาพตามหรือเปล่าตาไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในภพภูมิที่จะได้ เหมือนกับคนที่อยู่หลังเขาไปรษณีย์ไปไม่ถึงประมาณนั้นเขาจึงบอกว่า ให้ลูกตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษโดยเฉพาะวันพระ วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำวันพระแรมสิบห้าค่ำเพราะเป็นวันที่ เขาจะปล่อย ขึ้นมา ให้ได้รับกุศลถ้าเป็นวันธรรมดาอยู่หลังเขาไปรษณีย์ไปไม่ถึงเข้าใจไหมนะคะพูดอย่างนี้เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นวันพระโดยเฉพาะวันพระ ขอให้ตั้งใจที่จะทำกุศลให้ถึงบรรพบุรุษ บรรพชนของเรานะคะเหมือนกับที่เราทำที่นี่นะคะถวายกองทานลูกเต้ามานะคะมารักษาศีลกันเพื่อที่จะอุทิศกุศลนี้ไปให้บรรพชนนะคะก็ขอโมทนากับลูกทุกๆคนค่ะสาธุ ระลึกถึงกุศลเสมอๆทำกุศลให้เต็มในใจให้เต็มที่ปากและให้เต็มที่กายค่ะ